สวัสดีครับ ขอนำเสนอเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธ วัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา สร้างเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญเนื้อทองแดง ที่ระลึกงานผูกพัทธสีมา ฝังลูกนิมิตวัดประโดก ตำบลหมื่นไวย อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา เหรียญที่สอง เหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธ วัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ออกที่วัดบูรพาภิราม รุ่นรวยลูกเดียว จังหวัดร้อยเอ็ด